Toyota Altis นะฮะ อันนี้สตาร์ทด้วยน้ำมันนะครับ ไม่หัวฉีดก็ปั๊มติ๊กฮะ เดี๋ยวไล่ดูอีกที เครื่องสั่นน่าดู Toyota Altis นะครับ ก็น้ำมันสะดุดนะฮะ เดี๋ยวเริ่มแรกผมจะวัดแรงดันปั๊มติ๊กก่อนนะครับ ก็ผมต่อเกจเรียบร้อยละ ประมาณนี้นะครับ ผมคล่อมไว้ละ เมื่อกี้ผมแอบสตาร์ทไปหน่อยละ อันนี้ดับเครื่องก็ สี่สิบ ปอนด์นิดๆนะฮะ สามบาร์ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูเลยว่าพอสตาร์ทแล้วเกจจะขึ้นประมาณไหน นี่นะครับ เครื่องยังสะดุดอยู่ ตึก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  พอสตาร์ทนะฮะ run ไปเลยเนี่ย เกจก็ขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องก่อน โอเค อันนี้จะชัดกว่า ก็ สามบาร์กว่านะครับ เกือบเกือบห้าสิบ พี เอส ไอ นะฮะ เท่านี้เอาจริงๆอ่ะ มันต้องเดินนิ่งแล้วแหละ ถ้าระบบมันสมบูรณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเร่งดูนะว่าพอเร่งแล้วอาการเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะ เกจตะแคงตะแคงหน่อยนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเท่าเมื่อกี้นะครับ เร่งเครื่อง ก็โดยคร่าวๆนะ เกจอะไม่ตกเลย ก็เดี๋ยวคงต้องดูที่หัวฉีด โอเค เดี๋ยวไปว่ากันต่อที่หัวฉีด ก็วัดกำลังอัดสูบสองนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ่อ เมื่อกี้ก็วัดกำลังอัดแล้วก็โอเคนะฮะ แล้วก็หัวฉีดเช็คมาแล้วสี่หัวไม่เสีย อันนี้แก๊สนะครับที่มันเดินนิ่ง เดี๋ยวไปดูน้ำมันกัน กดเป็นน้ำมัน อาการออกเลย อันเนี้ยจะเดินไม่ดีที่สูบสองนะฮะ สูบสอง นิ่งเลย เดี๋ยวชักสูบหนึ่งให้ดู อ่า สูบสองมีอาการก็คือตอนเนี้ยคอยก็ทำงานนะ อ่า ได้ยินเสียงไหมคอยจุดแน่ หัวฉีดสูบสองไม่เปิดฮะ น่าจะเป็นจากระบบไฟ ถ้าไม่เป็นที่ตัวไวริ่งของสายไฟก็อาจจะเป็นที่กล่องแก๊สเสียเช็คแก๊สหน่อย เข้าโปรแกรม ตอนนี้ก็วิ่งจูนได้ สามสี่ รอบแล้วจูนแก๊สใหม่นะ ก็ประมาณนี้ จุดแดงอ่ะ จุดน้ำเงินทับกันจะหมดละ ก็คือแก๊สกับน้ำมันเกือบละ มีอันนี้แลบๆมา แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่มันก็โอเคแล้วตอนเนี้ย ดีกว่าเดิม